โอ้ย เจ๊มีด ไปเปลี่ยนกางเกงแล้ว โอ้ย ซังเด้
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
ไปแก้ออกเด้อ แก้ออกกางเกงนั่น สาวจ่อย ลอยมาหากัน ผิดกัน สงสัยขออมแหละบ่ได้อม อ๋อ ดอกจานหั้นนะงามอันนี้พี่น้อง บ่ คันเด้ามันอันนี้มันก็ย้าน <laughs>
ตัวนั้นอุ้มเลยเข้าป่า
ของเพิ่นมักบ่าวต้า บ่าวมีดเพิ่นก็บ่มักได้
บ่กล้าหยอกเลยบ่
บ่กล้าแล้วเขาสิเด้าเพิ่นอีหลี คือบ่มาเจอกับเจมีดเนาะ เจมีดว่ะ มันสิเด้งใส่มันเบิ่ง
เข็ม 3 ใส่ผัวซัก
เข็ม 3 ให้ผัวซัก ว้าย เจมีดสะออนเขาเด้ เจมีด
ไอ้ผัวน่ะ ไอ้ผัวน่ะสีลายๆ บ่
เข็ม 3 เข็ม 4 ผัวซัก
เจมีด คือบ่ขอจักเข็มแหน่ลูก หืม
ได้
ขอดอกเอื้อย
<laughs> ผัวเอื้อยก็ได้เอื้อยไปสั่งบอกให้ใส่กางเกงน่ะ จะสั่งถามเอื้อยมึงดูลูก
ใส่ได้หาน้ำแข็งกันตรงๆ
<laughs> เดี๋ยวสิบ่กิ เดี๋ยวสิบ่อยากซะต้มเป็ด
มากินน้ำแม่ผู้หิวข้าว
อ้าว โอ้ย
เว้นต้นกินก็ดีกว่า
มันสิกินตำบักหุ่ง คือสิบ่ได้กินง่ายดอกพี่น้อง มื้อนี้ต้องขอบใจอันเจ๊เกาเหลากับผัวสาธารณะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่
ค่ะ
นางต้อนรับเสี่ยวนาง แม่น้องเท็นมา มาพม่าสะใภ้เสี่ยว
ให้อันว่าอันพัดไข่ดาวให้กูกินหน่อยอย่างเงี้ยมามันอยู่ใส่เดี๋ยวนี้
<coughs>
เนี่ยพระเจ้าเลย
พากันให้มันอมแหละกะมันก็ไปหนีปะ
โอ้ดลี
อยู่เทียงนาจู กินยัง
โคตรเลยเนาะ
มาแผกมีเมนนะลงมาเอาของผา
<laughs>
กูลงไปแก้ของมันลงได้นะ กินแน่น
โอ้รถสีดำนะ
สบายดีพี่น้อง
ยังบ่ได้กินนะพี่น้องเอ้ยเบิดปลาไปแล้วอันกระโตกหนึ่ง
รถตา
โหดเรือ มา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 หมอมากินมากิน
กับพรุ่งนี้เช้าปลาบ่อยู่เที่ยงมื้ออื่น
บอกหมอนะ
มา
ปลาเลยกินตีน
ต้มเอา
เออ โพดโพเนาะ
โอ้ยหนักเด้
หืม
มันพูดเฮ้ย
มันพูดว่า
โอ้ยอย่ามาเฮ็ดบ่นะสิเบิ่ง
หยุด โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันผูกสายตาประสาทซี
โอ้ย ประหารชีวิต เจอการหักคอ
กำลัง
ลูกสาวมาหาแม่บ่ลูกพี่น้องผักช่องกันเด้อพี่น้อง
มึงปรุงแล้ว เฮ้ย
มึงก็เที่ยวแต่ย่างนะนั่นนี่น่ะบ่โอ้ น้องไฟกูกำลังเปิดผ้าละง่ายของเอา ไปอะ แล้วมึงไหนจอกจะระเบิด
เออ แล้วพอเราข่าวต่อเนาะ
สิไปใช้เป็ดกำลังมาผักหนี
กินบ่ได้
ไปเด้อ ปลาเพิ่นเบิดสับ
บ่เป็นยังบ่เป็นใส่เบี้ยยังนี่
โอ้ พี่กำจะลูกกำลังเปิดนะไป
เสียงปรากฏถ่ายรูปนะไสวะ
หน้าเพิ่นได้นี่นะ หน้าเพิ่นได้นี่นะ
ก็ตอนนั้นเราสิขายบ่แฮงแล้ววะ
บ่
กันเองแล้วว่ากันราคากับบ่ปาน
พี่พี่พี่
อืม
ผัดอะไร มันพอดีบ่แห้ง
อืม
มันนี่
อืม อืม โอ๊ย
โอ้ยเห็ดน้องฉันนั่นน่ะเฮ้ย
อืม อันนี้กับ
ขามหน้าขามตาได้
มือเด้ มือเอาขึ้นไป
บ่คัดคืนเลย น้องเม็ดนี่กูสั่งเด้กูสั่ง อืม
เฮ้ย
อืม
ลูกสาวลูกสาว
อืม
เฮ้ย
มึงนู่นน่ะสิเต็งเหรอลูก
อืม
เดี๋ยว
โหดเหลือนะสู
บอกว่าจะไม่ได้กินข้าวนะ
อืม <laughs> วงแตก
ลูกมึงมองอยู่นะ
อืม
ไป แม่ไม่ว่านะ
<laughs> อืม
เฮ้ย
<coughs>
เดี๋ยว
ข่าวไปเพื่อน
มือนี้เอาไปส่งเสี่ยวนี่
กู มันมาบ่ได้ลูกระเบิดนะจู
อืม
บ่เห็นลูกระเบิด
<laughs> กูก็ยังบ่เห็นจนมันว่าลูกสาวกูยังเล็งไปจังเห็น <laughs> โอ้ยเนาะ
ระเบิดนั่นหนูแม่
พี่น้องเจมิดว่ามึงว่าซั่นเจมิดว่า อย่าให้เมาเด้อเจมิดว่า
แล้วน้ำพิงไปลูกหลาโอ้ยหลาคน
อืม
มันลวกลูกเลย
ลูกแม่ได้ฮะนะ
อืม
เลย
เออมันก็ได้ค่ะโอ้ยมันเก่งอยู่หรอกทิ้งข้ามแม่นะ
อืม
ไม่ขู่บ่
อยู่ดีๆนะลูกเด้อ
เจมิด เจมิดเอ้ยได้ผัวกับมื้อนี่แหละลูก
ป้าเป็นเราจะมาเก่ง
อืม
สิ
แท้เฮ้ยไปกินกันเป็นไงเด้อ
บ่ญาติกันกับเอื้อยบ่นี่ฮะ
อืม
แล้วสิบ่ญาติกันกับเอื้อยบ่แน่นี่
บ่เป็น อืม
พ่อบอกว่ารอดระเบิดไปแหละ
ฮะ
ระวังคนอย่างกับอีลอยได้
อืม เอา
เขาจะบวกนิ่มหูเหมือนก็
ยืนกินหนังใหญ่บ่พอ
อยากจะทำตัวอีกเจ้า
นี่ สี่คน เตียงเดียวอืมอีเอื้อย เจมาดแล้วก็หนู สามคนแล้วก็สี่นี่
ยังมันเหี่ย
เออเตียงเดียว
เอื้อยสิบอกว่าพวกกู
<laughs> พวกกูพวกกู
กับมันน่ะเลย
ถ้วยถ้วย อย่างว่าเขาเดียว
เฮ้ย
สิได้กินง่ายบ่สูง
เที่ยวแล้วจะได้เห็นเพิ่น
จะมีนะ
โอ้ไปท่องเที่ยวอยู่ดงเห็นเพิ่น
เดี๋ยวเขาพาไปค่ะข้างพ่อ
เออก็เป็นนำ
โค้ง เออ
อย่าโลกบ่
มันบ่แน่น
กินนะนั่งคือนั่งอยู่
เอาเลยบอกให้โยกเบิดเจาะมันยังมาปลาลงอยู่
น่าคุ้มกูจะบอก
แนวอย่างง่ายเด้ออย่างง่าย
น้องมิดนี่
กูบอกมั่นใจ
หลัง
น้องมิดนี่กูเบิ่งคักแล้วมื้อนี้ได้ผัวแท้ๆ อืม
เฮ้ย
มาจอบบักดาวนะ
บ่อยาก
เฮ้ย
อืม บ่อยากเมื่อแท้ๆอืมอืม
จะให้ก่อนก่อนได้นะท่านมายกนะบอก
อืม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 
มา
ติดเหลืองติดแดงบ่นะคลิปกูนี่ อืม
เอาใครมาตา
เดินระวังไงระวังเฮ้ยเจ๊ทำหนังหน่อย
เจมิดนั่งดีๆลูก
นาง มาตอนนี้เจ้าได้ก่อนกับนาง
คันสิเมื่อ <laughs> ดีใจผู้ชายกอด
ได้ก่อนเป็นไง
ตาบอดพวกกันว่าปลาอีกวะ
ระวังเด้อ แนมระวังเด้อเดี๋ยวลังเบียร์เยว
อีลูกมึงนะ เออซ้อม
เนาะ เป็นเด็กเสิร์ฟมึงบอกกินมันก็เป็นเด็กเสิร์ฟเจ๊บ่ไปย่างมึงกินมันก็ซื้อกูกินมาแรง ไอ้แม่
มือแรงอยู่ใส่อะนะ
นั่นแม่เนาะ
เอออย่างเงี้ยเวลาปลาเออ
อ้าวก็
ไม่
เออ
ลูกสาว
บ่เวลาปลาเออ
ลูกสาวโกก
แม่น
ลูกสาวโกกลูกชายหล่าอันนั้นลูกสาวหล่าอยู่บ้านใหม่บ่ค้ำ
อีเอื้อย อะไรแม่
คุณอา
เมื่อตาพอ
คุณละมาตัวเสียงว่าวเท่า
คุณอามากี่โมงคะครัวกลับมื้ออื่น
โอ้ย มันอวบมันอวบมันขาวเด้อ
เมีย
มันไปอยู่จากแถวมันทา
เออยังไงเนี่ยบ่
คุณอากลับกี่โมงคะ
มันทาครีมน้ำก็บริทาแข็ง
เบิ่งมันเฮ็ด
ถอดหมวก
โอ้
ใส่ถอดหมวกแล้วให้กับผู้ชายนะลูกโอ๊ยตายแล้ว บ่เอาเด้อลูกเด้อบ่เอานะ อืม
อารมณ์ก็บ่จ้า
บอกเอาหมอเบิดอารมณ์
<laughs> หน้าผู้ชายลอยมาเลยโอ๊ย บ่เอาลูก
ว่าโคตรไร
อืม
เจ๊ มีห้องนอนอยู่ไหมล่ะ
ของวิเศษ
อ้าวว่ะ
อืม
จัดห้องวิเศษให้เขาเด้อ
มีไอพีเด้อ
ของเจ้เหรอฮะเอาเจ้ออกไปนอนอยู่ข้างนอก
<laughs>
จะ VIP สปอร์ตอะไรจากเมียใหญ่เนาะ
เจ๊ไปนอนมองห่างขายของเด้
ว้าย
อืม
กูสาแถวนอนแถวนั้นแหละ
น้อยแม่
เฮ้ยเชียว
อืม
ไม่ใช่สละเมียน้อย
เชียว
อืม
นี่นะห้องการบ้านยังว่าง
ปีจะได้มาบ่
อืม
แม่
เฮ้ยเสียงยังวะ
เราประชาเป็นเปล่า
แม่ กันจะไปนอนเฮือนอยู่แม่เกรงใจอยู่แม่นะลูกชายเราก็บ่อยู่แล้ว
เรื่องไปนอน
อืม
กำโมอีกแล้ว หมออีกแล้ว
เอาไปนอนแม่ก็ได้
แม่ก็บอกว่างั้นแม่จะมานอนนำ
แม่ก็บอกว่านี่
แม่จะมานอนนำ
โดย
โอ้ยนอนนำกันมาได้เลยแม่เอ้ย
อืม
มาแล้วกาเพิ่นนอน
นี่ไม่ขู่บ่แห้ง
จัดห้องให้เพิ่นต่างหาก
ว้า
อืม
ตัว VIP ไปแล้วเจ๊
ผมมานาง
อืม
แม่ก็จะเอาเวลาให้ดอกบ่อยมา
ต้น
อืม
เป่ามาได้ดอก
<laughs>
อ๋อแม่ซ้อนมาสิจัดห้องกันพี่น้อง
อืม
ไปจัดหอยลูกสาวเพิ่น
แม่เสียทองวิเศษไหน
เออจะนอน
นาง ว่าเสียเถียวมาแต่ละจัง
สิเนี่ยสินอนเฮือนนั่นเกาเหลาหรือว่าสินอนนั่นเฮือนอีแม่ซ้อนหรือว่าสินอนเฮือนหลังสีเขียว
อืม อืม
ให้นางเลือกเอา
เลือกนอน
เอาเลือกมึงดูสินอนใช่
ตามบ่
นอนน้ำเจ้าบอกเลยลูกเร็วๆ
บ่ไปเฮ้ย
เร็ว
นอนเลย
นอนแต่ก็ได้ค่ะพี่เจ้า
ๆอืม
เมียใหญ่เปิดทางเพลงเอ้ย
เฮ้ยพ่อเสีย จอกต้นนายกก่อนเฮ้ย นางว่านะจะเสีย
เอาเชียวเชียว
แต่ตอนนี้กูกำลังหาแบบว่ากูคันหูเลยเนี่ยนะไก่ตัวใดเนาะคันหูเด้
ลูกนาง
เอาหาปีไก่
อีนางคันหูบ่
โดย
อีนักเร็ว
แม่ซื้อ
เชียว
คันหูแล้วคันหู
แม่มีพ่อ พออีได้
ของอีแม่แล้วมีพ่ออยู่แล้ว
แง่
อืม <laughs>
เดียวได้ขาด
น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยแปลก
ว่าไปเลยไปกินคึมๆเลยล่ะคันเลยเตรียมไว้
ปีกไก่หั่นนะบ่เห็นบ่ เอาขึ้นไปตอนนั้นน่ะ
อีแม่นะครับบ่หับหมกลูกเลยแม่
ต้มแม่ระบได้ขาดเสือ
บ่อีได้นะครับแต่โหแต่ว่านะ
อืม ถึกใจนาง
อีได้ค่ะทูแม่มันจกปีไก่
โอ้ย
น้องมีดกับคันก็บ่น้องมีดกับคันคือกันให้แม่
มาเลยไม่ทางนั้นน่ะโอ้ย ไปตามแต่ตามสี่คนมันก็โอ้ย
เอาให้ลูกสาวได้แม่
เรามึงอยู่
บ่เจ้าเลยเสียมึงน่ะบ่
อืม อืม
มึงอย่ามาสเตย์กับซอกับกู
อืม
ปลาอยู่
ไม่สแต็ก
โยกเบิดจอกนั่น
เบิดเป็ดไป
เบิดจอกเฮ้ย
สองโต
อันนี้นะก่อน
ปลาอีกน้องหนึ่ง
บ่ได้บ่แรก อยู่มาเฮ้ย
อืม
เสียอยู่มาหมด
เบิดเลย
เดี๋ยวสิเหยียดให้ใหม่นี่
เด้อเจ้า
อืม
ลงไปเด้อ
อืม
ไปอีนาง
เอ้า
เออแม่เอาให้
เวลาขั้นกันแย่
ลูกคัน แม่
อืม
ปล่อยคันซื่อๆนะลูกเอ้ยคันต้องเนี่ยต้องปั่น
นี่บอกนี่เราจะเอาหายเลยเวลาขั้นกันแย่
อีแม่เฮาผู้ใส่สิเป็นแรงกินไก่ก็อีแม่เอาปีกไก่มาให้เฮาคันหูอีก
เออมีพ่อ
เอ้าพอคนไปให้เอาได้น่ะโจมหนึ่งกูเจ๊
แม่สอน
โดย
เบียดติดเลยได้ไป คุณได้ไปเบียดคุณได้
สองเทื่อโยกได้แม่เตียงน่ะ
ไปอีก
เด็กไทย
ให้บ่เป็น
เด็กแม่สอน
บ่เป็น
ป้าตัวมามันลองแต่เธอ
เป็นตาย่าน
กูได้กับผมสีทองเบิด
ม่วง
เจดอมก็งามงามเสียวมึงกันนะ
อืม
มาแล้วก็เกลียดสีทองอยู่ว่าเลย
เอาไปถึง กันพี่ เป็นยัง มาด่วนเพื่อนคุณปลา
อืม
สิปานเห็นใน TikTok บ่เพิ่นเอาไม้ถูอะเด้
เอาอยู่ไส เอ้า
สอดมือไป
ให้เองหยบก็คือยังบ่เบิดเฮ้ย
เหี่ยว
บ่ได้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 
เออ
บ่บ่อันเก่า
มันแม่น
ดูแล้วมาแรกมานอนอยู่ห้องน้ำเลยเด้อ
เบิดจอก
นี่
บ่
เดี๋ยวก็เบิดเกิน
พี่เทิงพี่
จะกูเสียวแล้วสิลงเลย
วิดีโอสิ
เฮ้ยบ่ได้เจอกัน ปลาเตืองอะไร
เดือนปลายเอาเบิดจอกยังบ่เจอกันเลยเฮ้ย
ทอดเปิดมาเป็นทอด
ตัวโคตรเลยนะ
เอามือก่อนเอามือก่อนเดี๋ยวผมจะพาก่อนนอกเนาะ
อืม
เอาก่อนก่อนบ่ได้ได้ได้
น้องมีดก็ยอมให้เขากอดอยู่ห้องบ่ติงบ่นิ่งเอ้ยโพดอะไร
กอดได้กอด
เฮ้ยนะ
หลอ
เดียว
ฮะกำลังแดงนะฮะนะ
อืม
มันจะไปตีนะหำ
เอ้า
มันก็ดีใจ
<laughs>
ตีกัน
มันก็สิมีแต่แนวอื่นบ่ได้ตีอีกเนาะ
อืม <laughs>
นี่ไงเปิดทางวันนี้เนาะแม่โสอะไรเนาะ
เอาเวลาให้ปานนี้เนาะ
อืม
แมน
มันก็ซึมในจิตในใจแล้ว
ถึงในจิตในใจ
สามีดิฉันเอง
อืม
มันยังเห็นจังเกาะ
มึงนี่แพนดีนะใจมึงนะเด้อมันนี่เด้อ
อืม
ขาดกันได้นะจักมือนะ
ยังใช้ได้หรือมั้งคะ
เว้ย
ลงขี่บ่เป็น
โอ้ยคันว่า
มาต่อเลย
อ้าว
อืม
ทางลงบ่
โอ้ย
<laughs>
ขึ้นมาหาอยู่น้องเต้
มึงปล่อยพวกมึงให้มาให้แม่เฒ่าเสื้อ
เป็นน่ะ
สั่นขึ้นมาสั่นขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วนี่
อ่า
กูสอนมาแต่เนื้อเลยนะ
คุณ <laughs>
อ่า
อืม เมียหัวหล่อสะใจ
เออมา
ปล่อยพวกให้แม่บรรดาแม่เฒ่าเสื้อ
เฮ้ยเจ๊ก็เล่านี่เนื้อนี่หกคามนี่
เรื่องเจ๊ก็เล่าบรรทมมะขามนี่
บ่คันบ่จักบ่ต้องมา
โย่
เท
จะมันชอบ เบียร์มาลังนึงโอเค
เบียร์มาล่างหนึ่งเด้อ
มึงจ่าย ของมึงจ่าย
มึงจ่าย
โอ้ยซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย น่ากินกับเบิร์ดเลย
ใจ
ไม่
มามามา มามามา